เอาค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้เนาะค่ะ หลังจากรัฐบาลไทยไปแล้ว เฮาก็มาคุยกัน อันพี่น้องบางคนต้องทำใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทำใจหยัง โอ้ย แม่ครัวคือเว้าหลายเลขแท้ รัฐบาลไทยบ่แล้ว ยังมีลาวพัฒนา ยังมีฮานอย แม่ครัวตามใจเบิดซุคนตั๊วพี่น้อง คอรัฐบาลไทยก็หลายหลาย ส่วนมากก็หลายของรัฐบาลไทยเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลาย เพราะว่ารัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลที่กว้างขวาง แต่ก็ 15 มื้อก็จั่งค่อยประกาศผลเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บาดนี้สำหรับลาวพัฒนาบาดนี้ อาทิตย์หนึ่งมีอยู่ 3 วัน จันทร์ พุธ ศุกร์ คอลาวพัฒนาก็หลายคือกันเด้ เบิ่งช่องแม่ครัวก็เป็นหมื่นคือกันเด้พี่น้อง ผู้บ่กดไลค์กดแชร์ก็เบิ่งซื่อๆ ก็มีเบิ่งบ่เป็น อันขอโทษขออภัยพี่น้อง คือแม่ครัวนี่ เบิ่งแล้วจักสิไปแชร์ไปจั่งใดมาจั่งใด คุณพ่อคุณแม่เอฟซีผู้เพิ่นเอาเบิ่งแล้วก็เบิ่งแม่ครัวแล้ว จักสิไปกดให้เพิ่นจั่งใดก็มีเด้ ผู้กดเป็นก็โอเค ถูกต้องขอบคุณมาก แต่ว่าผู้กดบ่เป็นคือแม่ครัวนี่ก็เป็นตาอยากหัวอยู่คือกันเด้ <laughs> เตี้ย บาดนี้สำหรับหยังบาดนี้ ฮานอย ฮานอยมีซุมื้อ ให้แก้มือทุกวัน ถึงบ่ถูกก็ได้ มื้อนี้บ่ถูก มื้ออื่นก็ได้แก้มือพี่น้อง แต่ว่าในช่องของแม่ครัวบ่ได้แก้จักเทื่อบาดนี้ มีแต่ได้กับได้ มีแต่เข้ากับเข้า คันของแม่ครัวบ่เข้ากับของเซียนพิษโลก คันของพิษโลกบ่เข้ากับของแม่ครัว บาดนี้บ่แม่นหยังบาดนี้ เข้านำกันบาดนี้ แตกเป็นแตกพี่น้อง สำหรับฮานอยทุกวันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คือมื้อวานนี่คือกัน เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งของเซียนพิษณุโลก สำหรับฮานอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คอฮานอย มีให้ลุ้นแล้วก็มีให้เล่นทุกวัน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันแล้วก็ไปคุยกับกัน คุยกันกับเซียนพิษณุโลกเลยเฮา เสียงจริงตัวจริงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเซียน เป็นยังไง
เป็นยังไง มันออกยังไง
<laughs> เราเน้นปกติแต่มันไปออกอะไรล่ะ พิเศษออก 46 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พิเศษออก 46 ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นกะเข้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บาดที่นี่ เน้นปกติ เน้นปกติหมู่ เพราะว่าสูตรของเพิ่นเป็นสูตรปกติ แต่ว่าบ่ออกปกติ ไปออกพิเศษกับ VIP บน 984 หรือ 784 นี่ล่ะ บน แล้วก็มาออกล่าง 55 พี่น้อง ตัววิ่งตัวแล่นของเซียนพิษณุโลกเข้าเบิด แล้วก็เข้าสามนอยเด้อค่ะ เมื่อวานนี่ ของเซียนพิษณุโลก บาดนี้ มาเบิ่งของแม่ครัวบาดนี้ <laughs> ของแม่ครัว เข้าตัววิ่งตัวรูดทั้งสองตัวคือกันพี่น้อง 46 แล้วก็ 55 เข้าตัวรูดตัววิ่งคือกัน แล้ว 55 มาเข้าพี่น้อง ฮานอยเมื่อวานแม่ครัวกับเซียนพิษณุโลก แตกทั้งสองเจ้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่ครัวบ่ได้ลงของแม่ครัวให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง ให้แต่เซียนพิษณุโลกลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ มาตามต่องวด อ่ะ เซียนพิษณุโลกตามต่องวดเลยค่ะ ฮานอยวันนี้เลยค่ะ
ผมก็ให้ซื้อทั้งสามนอยอยู่แล้ว บางทีมันก็ไปอย่างนั้นน่ะ บางทีเข้าสามนอยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เซียนเข้าสามนอยเลย เราก็คุยกันในช่องอยู่ว่าให้ซื้อทั้งสามนอย แต่เน้นปกติเนาะ
ครับ ทำนอยเดียวแต่ควบคุมไปได้สามนอยเลย
<laughs> โอเคเลยค่ะ แต่ลาวเมื่อคืนนี้ ลาวแม่ครัวแตก
ผมก็ขอขอบคุณคนที่มีน้ำใจ ผมก็ขอขอบคุณคนที่มีน้ำใจ น้ำจิตน้ำใจให้
ให้กับเซียนเนาะ
ก็ขอให้ ครับ ก็ขอให้คนที่มีน้ำใจเนี่ย ให้สุขภาพแข็งแรง ให้มีแต่โชคแต่ลาภ
ใช่
ให้มา ก็คืนไปหาเจ้าของ ร้อยเท่าพันเท่า ให้มีโชคลาภเยอะๆเฮงๆปังๆทุกงวดทุกงวด
วันนี้
ทั้งปีนี้และ ตลอดไปครับ
วันนี้ก็ขอให้ได้อีก ใช่ไหม
ได้อยู่แล้วครับ
โอเคอ่ะ
ครับ
เซียนพิษณุโลกให้พรผู้เพิ่นมีน้ำใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ทำสูตรนี่พี่น้อง ผู้ทำสูตรนะถ้าคำว่าแนวทางเขาดีใจดีใจพี่น้องดีใจหลายจักว่าตบมือตบตีนละเพิ่นละเพิ่นดีใจจักโฮจักเฮ เพราะว่าคันแนวทางเขาพี่น้อง FC เฮาก็มีเงินใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้มีน้ำใจบ่ว่าที่ส่งให้เซียนพิษณุโลกสำหรับฮานอยกับลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่งให้เซียนพิษณุโลกกับแม่ครัวเมื่อคืนนี้แม่ครัวกับขอบบุญขอบคุณคือกันเด้อค่ะพี่น้องที่ส่งน้ำใจให้แม่ครัวแล้วก็ส่งน้ำใจให้เซียนพิษณุโลกอ่ะ ขอให้ท่าน โชคดีตลอดไปมีเงินมีทองอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนเด้อค่ะพี่น้องอ่ะมาเบิ่งตัวเลขกันค่ะเซียนเว้ายาวเพิ่นสิให้เฮา <laughs> วิ่ง
ผมมี นอยเนี่ย ผมมีสองสูตรให้วันนี้
มีหลายตัวบ่พี่
สองคู่
อ๋อวิ่งบนล่างเหมือนเดิมเนาะ
ครับบนล่างเหมือนเดิม สูตรที่สองผมทำเมื่อวานตอนเย็น
ค่ะ
มันจะได้แค่สองคู่เอง
อ๋อ วิ่งตัวไหนคะ แม่ครัวเขียนผิดตัวนี้แม่ เขียนฮานอยอีหยังสิมาเขียนวันที่1 กันยา <laughs> ข้าตะเว้าอะไรก็เลยเขียนผิด <laughs> เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนฮานอย ฮานอยวันที่31เนาะพี่เนาะ
ครับวันที่31
3 /8/67 โอ้ยแม่ครัวไปเขียนวันที่1ไหม โอ้ยเป็นบ้า <laughs> เซียน พิษ
แต่ลาวเมื่อคืนก็แตกนะ
หืม
สูตรใหม่ผมทำเมื่อวานหยอดไปนิดนึง
อ๋อเหรอ เออ รอให้มันเข้าก่อนพี่
เข้า 27 เมื่อคืน สี่หางเอง
เออ รอให้มันเข้าก่อน เราค่อยเอามาลงให้เอฟซี วิ่งบนล่างนะ
เข้าเมื่อคืนนี้ นอยธรรมดาวิ่งบนล่าง 3 กับ 4
3 กับ 4 ค่ะ
จับคู่ 92 93 94
92 93 94 ค่ะ จัดเลย
32 32 33 34
32 33 34 ต่อเลยค่ะ
แล้วก็ 82 83 84
82 83 84
เก้าชุด
ค่ะ เก้าชุด
แล้วอีกสูตรหนึ่งเนี่ยมีอยู่สองหาง
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
ไม่ต้องเอาตัววิ่งเนาะ
ค่ะ
6 63 64 สองหาง
63 64 อีก
เมื่อคืนเข้า 96
อ๋อ ชุดนี้เหรอ
ครับ สองหางเนี่ยเมื่อคืนเข้า 96
ค่ะ แล้วชุดสามตัวมีไหมพี่
สามตัวผมไม่ได้จับ เดี๋ยวผมดูให้
384 เนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ 284 เอ้ย 83
283
ครับ สองหางพอ
โอเค ซื้อได้ทุกนอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซื้อได้ทุกนอยแต่
ครับ
ให้เน้นปกติ เพราะว่าสูตรเป็นสูตรของปกติ
แต่ซื้อได้สามนอยเลย
ค่ะ ซื้อได้สามนอยเลย โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่น้อง สำหรับฮานอยเซียนพิษณุโลก วันที่ 31/8/67 เด้อค่ะ วิ่งบนล่าง 3 กับ 4 จับคู่ 92 93 94 32 33 34 82 83 84 ตัวแถม 63 64 จับชุด 3 ตัวคือ 384 283 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องโชคดีกับฮานอยวันนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ